สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวบริการประจำวันพุธที่ 21 มกราคม 2558 กับดิฉันสุธีรการจิระอุดมสารโรจน์ค่ะ มาเริ่มกันที่คณะกรรมการจัดงานฉลอง100 ปีชาตการ ขอเชิญเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษา ไม่เกินระดับปริญญาตรี ส่งบทความเข้าประกวดในหัวข้อ หม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลก กับงานพัฒนาสังคม ส่งบทความได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2558 ผู้ชนะเลิศจะได้เข้าเฝ้ารับโล่เกียรติคุณ ประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพร้อมเงินทุนการศึกษา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ princessngamjit.org หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023547391-4 ค่ะ มาต่อกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกับวัดธรรมเจติยาราม เมืองอันซานสาธารณรัฐเกาหลี ขอเชิญร่วมกิจกรรมเผยแพร่ภาษาและวัฒนธรรมไทย สู่ชาวต่างชาติและชาวไทยในต่างแดน โดยจัดสอนศิลปะวัฒนธรรมไทย4ด้าน คือภาษาไทย อาหารไทย นาฏศิลป์ และดนตรีไทย ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 18 มีนาคม 2558 ณ วัดธรรมเจติยารามค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ โครงการปริญญาโทส่งเสริมการเกษตรสำหรับผู้บริหาร ภาคพิเศษ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รับสมัครสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ส่งเสริมการเกษตรสำหรับผู้บริหาร ประจำปีการศึกษา 2558 รุ่นที่ 11 ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ aec.agr.ku.ac.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 029428456 ค่ะ มาปิดท้ายกันที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เปิดรับสมัครโครงการอบรมประกาศนียบัตรกฎหมาย ภาษีอากรรุ่นที่ 9 ประจำปี 2557 จำนวน 10 หลักสูตร ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2558 ดาวน์โหลดใบสมัครได้ทางเว็บไซต์ law.tu.ac.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026132135 026132153 ในวันและเวลาราชการค่ะ และนี่ก็คือข่าวบริการทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ